ครับชื่อน้องบอสนะครับเป็นนักเรียน Miracle Trade Academy รุ่นที่3ครับ ได้เรียนแล้วรู้สึกว่าการที่ครูแหม่มออกมาสอนเนี่ยมันเป็นการที่สอนแบบเป็นครูจริงๆนะครับมันเลยทำให้เนื้อหาที่มาสอนเนี่ยมันกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายครับใครที่ คือผมก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับแต่ว่าคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนเข้าใจได้แบบง่ายมากๆครับก็ใครที่กำลังมองหา ความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือว่าใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการเทรดเพิ่มเติมเนี่ยก็ แนะนำนะครับลองมาเรียนเปิดใจดูกับการที่มาเรียนกับ Miracle Trade Academy ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทิดาวังกรานนะคะ เป็นนักเรียน ของครูแหม่มรุ่นที่ 7 ค่ะ คือโดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดของการเทรดมาก่อนนะคะ ดังนั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่องใหม่หมดเลย แล้วก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ การที่ได้มาเรียนกับครูแหม่มเนี่ยทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีแรงบันดาลใจ อยากที่จะเป็นนัก trader ที่ดี แล้วก็ทำตามระบบค่ะ คือสำหรับคนที่มีความสนใจนะคะ คิดว่าการมาเรียนกับครูแหม่มที่ Miracle Trade Academy เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะว่าครูแหม่มมีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็การให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะในฐานะที่ดาเนี่ยเป็นแบบนักเรียนที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยรู้สึกว่าเกิดความมั่นใจ แล้วก็อยากจะทำให้สำเร็จได้ตามที่ครูแหม่มสอนนะคะ
ชื่อกิตนะครับ อยู่ปั้น trader รุ่น 6 ครับผมครับได้มาเรียนคอร์สคุณแหม่มก็ รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่เป็นข้อสำคัญสำหรับ trader ทุกคนนะครับมันเป็นพื้นฐานความรู้ที่ trader ทุกคนต้องรู้ก่อนจะไปต่อยอดในเรื่องอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคอร์สที่ขาดไม่ได้เลยใครถ้าอยากเรียนรู้ เกี่ยวกับพื้นฐานการเทรดต้องมาคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกเลยครับผมก็ถ้าเป็นไปได้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าอยากสำเร็จในวงการเทรดขอให้มีความรู้พื้นฐานต้องมาเรียนกับครูแหม่มเลยครับผม
พี่กุ้งนะครับ สถาพรครับสถาบันคุณนินครับผม รุ่นเป็นนักเรียนของครูแหม่มรุ่น4นะครับผมก็ ตั้งแต่วันแรกนะครับก็คือยังไม่รู้ในเรื่องของการเทรดในเรื่องของตัว ยังไม่รู้เรื่องกราฟเลยแล้วกันเนาะที่เข้ามาในตอนแรกอะครับแล้วก็ครูแหม่มเนี่ยจะเริ่มปูให้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในแต่ละอย่างเช่นพวกโครงสร้างของตัวกราฟลักษณะของกราฟนะครับ multi time frame จนสุดท้ายแล้วก็คือว่ามารวบรวมกันพอรวมกันแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของ trade setup ที่สมบูรณ์นะครับแล้วครูแหม่มจะค่อนข้างจะจี้นะครับจี้แล้วก็มีในเรื่องของการทดสอบควบคุมเป็นรายคนไปเลย นะครับจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าใจมัน นะก็ มองว่าถ้าใครจะเข้ามาอยู่ในตลาดนี้นะครับ อย่างน้อยคือความรู้นะครับ ความรู้จะต้องมีแล้วเนาะคือไม่เข้ามาแบบงูปลาปลานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วครูแหม่มเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะให้เราอยู่ในตลาดได้แบบยั่งยืนนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราครับ อยู่ที่ mindset ของตัวเองที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยาวนานครับ
สวัสดีค่ะลี่นะคะปั้น trader รุ่น 6 นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คนที่อยากที่จะเข้ามาอยู่ในวงการของการเทรดนะคะ โดยเฉพาะการเทรดทองนะคะ บอกเลยว่ามาเรียนที่นี่นะคะ ถูกขยี้ในเรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็พยายามจะปรับนะคะ mindset ของเรานะคะ ให้สามารถเป็น trader ได้อย่างมั่นคง แล้วก็มั่นใจตามเทคนิคแล้วก็ mindset ที่ถูกต้องและควรจะเป็นนะคะ ยังไงมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะ